เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ติดลบ8องศา เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ารถของเกดนี่คือเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ น้ำแข็งเคลือบค่ะ น้ำแข็งเคลือบไปหมดทุกพื้นที่เลย ตอนนี้ก็จะไปทำงานนะคะ คือสตาร์ทรถแล้วก็ให้รถเนี่ย warm ก่อนนะคะ ข้างในภายในรถเนี่ย warm ก่อน เดี๋ยวเกดจะให้ดู นี่คือภายในรถนะคะ นี่คือขวดน้ำที่อยู่ในรถนะเพื่อนๆ ขวดน้ำนี่อยู่ในรถนะคะเกดไม่ได้เอาลงเมื่อวานนี้พากันออกไปข้างนอกกันกับสามี นี่คือความแข็งนะคะ <laughs> นี่คือน้ำที่มันอยู่ข้างในนะเพื่อนๆเนี่ย นี่นะคะ ก็ข้างในเนี่ยเป็นน้ำแข็งเห็นไหมคะ มันเป็นน้ำแข็งอยู่ข้างในเพื่อจะเห็น นี่คือติดลบ8องศานะคะ ในรถนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงว่ามันเย็นขนาดไหนนะคะ <laughs> นี่คือไม่ได้เอาออกมาจากตู้เย็นนะ อันนี้คือให้ชมสดๆนะคะ ในรถนะคะ นี่สภาพโดยทั่วไปเพื่อนๆก็อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่ามันก็ยังมืดอยู่นะคะ ตอนนี้ก็6:40 นาทีนะคะ เกดก็จะไปทำงานแล้วค่ะ นี่แหละค่ะก็ให้ชมนะคะเพื่อนๆว่าเวลาที่อากาศมันลดต่ำลงนะคะ ติดลบ8องศาเนี่ยมันก็จะเป็นจุดเยือกแข็งแล้วนะคะ โอเคไปทำงานก่อนนะคะเพื่อนๆไปแล้วไปแล้ว